เพื่อจะให้ทางปปชเนี่ย รีบดำเนินการโดยด่วนเพื่อจะได้เอาไปส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญเขาวินิจฉัยเพราะมันจะมีงบประมาณเข้าในปีนี้เมื่อวันวันวันที่ยี่สิบแปดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะมีการพิจารณาเรื่องพวกนี้อีก
อืม
ถ้าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ทำได้มันก็จะเอาเงินอีกแสนสองแสนล้านที่เป็นเงินที่ต้องไปชำระหนี้เงินกู้
อืม
เอาไปทำได้อะมันก็เลยจะมันก็จะเสียหายกันใหญ่เลยตอนนี้
อืม ๆ
ครับผม
ค่ะ ทีนี้ตอนนี้เขาบอกไหมคะว่า น่า เอ๊ะ เขาน่าจะต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนกว่าที่จะ เอ่อ มีบทสรุปออกมา เพราะว่าเขาใช้ดุลพินิจได้ด้วยว่าจะไม่ส่งศาลรัฐธรรมนูญถูกไหมคะ
เอ่อผมบอกว่าให้ดูบทบัญญัติรัฐธรรมนูญกับ กับบทบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญของปปชของพวกท่านด้วย
อืม ค่ะ
เวลารับเรื่องแล้วเนี่ยมันโดยพลัน
อืม
คำว่าโดยพลันเนี่ยท่านจะไปกี่เดือนกี่ปี หรือว่ากำหนดไว้ว่าสองเดือนอะไรนี่ท่านต้องกำหนดให้รู้เรื่อง ไม่งั้นมันจะกลายเป็นขัดต่อเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญกับกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเขียนไว้
อืม
กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญของปปชนี่เขียนไว้ในมาตราแปดสิบแปด
ค่ะ
แยกมาตราต่างหากเลยนะครับให้ให้เป็นความรู้ประชาชนประชาชนไปเปิดดู การกระทำความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ของรัฐธรรมนูญ
อืม
มาตรานี้ระบุอย่างเดียวเลยว่าจะต้องดำเนินการอย่างไร
แล้วเราหวังว่าเขาจะส่งศาลรัฐธรรมนูญได้เมื่อไหร่ มี มีกรอบในใจไหมคะว่า อุ๊ย น่าจะจบภายในเมื่อไหร่แล้วส่งศาลอะไรแบบนี้
ก็ไม่รู้ถ้าอีกสิบห้าวันนี้ยังไม่ขยับอะไรก็เราก็จะไปเยี่ยมท่านอะว่า
อืม
พอเยี่ยมเกินสามครั้งพวกเราก็ต้องคงจะหามาตรการอะไรที่จะทำให้มันเกิดเป็นผลสำเร็จตามกฎหมาย
ค่ะ
พวกเราจะใช้กฎหมายเป็นหลักในการแก้ปัญหาบ้านเมือง
ปลายทางของเรื่องนี้มองไว้ยังไงคะ
ผมว่าถ้าตามกฎหมายแล้วเนี่ยมันชัดเลยอ่ะ
อืม
ตามรัฐธรรมนูญชัดเลยอ่ะว่ามันมันกระทำความผิดทั้งหมดอ่ะ อย่างน้อยสุดคือบล็อกแน่นอนเลยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกคนเนี่ยทำผิด แล้วถ้าเกิดเอาตามวรรคสามก็คือครม.เนี่ยได้เขียนไว้ครั้งแรกว่ารู้ว่ามีการกระทำตัดไปตัดงบประมาณไปปรับลดงบประมาณดังกล่าวโดยสสทวก็ให้ถือว่า
อืม
ไม่ยับยั้งเนี่ยให้ถอดถอนครม.ทั้งหมดมันก็เหลือว่าสสที่ไปยกมือวาระสองสามเนี่ยผิดด้วยไหมมันก็จะอยู่ที่ตัว
อืม อืม
การพิจารณาของอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยแบบไหน
ค่ะ
เรื่องนี้ต้องถึงศาลรัฐธรรมนูญนะถ้าไม่ถึงศาลรัฐธรรมนูญในเรื่องใหญ่เลย
อืม
แล้วถึงศาลรัฐธรรมนูญแล้วศาลรัฐธรรมนูญไม่ปฏิบัติตาม บัญญัติของรัฐธรรมนูญไปตัดสินออกซ้ายออกขวาไปเรือศาลรัฐธรรมนูญผมว่าศาลรัฐธรรมนูญก็มีปัญหาแล้ว
อืม คือตอนนี้อะใน ในส่วนของปปชเนี่ยทางคณะเนาะทั้งสี่ท่านก็ไปมาสองครั้งแล้ว แสดงว่าครั้งหน้าคือครั้งสุดท้ายที่จะไปแล้วถ้าเกิดว่ายังไม่มีอะไรก็อาจจะต้องมีมาตรการที่ยกระดับเพิ่มขึ้นไปแบบนั้นหรือเปล่า?
ผมว่าผมว่าถ้าเขาทำอะไร เอ่อ เจตนาในการที่จะไม่ปฏิบัติตามกฎหมายนะ
ค่ะ
ปปชก็ถือว่าเป็นผู้กระทำผิดกฎหมายเองนะ
อืม
ถ้าเขาผิดกฎหมายเองก็ปปชเองก็หนึ่งห้าเจ็ด เล่นงานคนอื่นก็หนึ่งห้าเจ็ดแต่ตัวเองจะต้องรับผิดชอบเพื่อไปปกป้องคนที่ไม่มันทำผิดจะไปอ้างอะไรก็อ้างมา
อืม
มันก็จะกลายเป็นปปชต้องไปรับผิดชอบแทนคนอื่น
อืม
เพราะมันชัดเจนมากข้อมูลหลักฐานมันชัดเจนมากแล้วปปชก็มีหน้าที่คือไม่จะมานั่งไต่สวนแบบเจ้าหน้าที่ไปเอาเงินงบประมาณไปไหมต้องไปสอบว่าบัญชีไปตวงมูลกันยังไงทำแบบไหนอันนี้ไม่ใช่อันนี้คุณตัดเขาห้ามห้ามเขียนมาเลยห้ามตัด
ได้ค่ะค่ะ อืม
แล้วมันอยู่ในรายงานการประชุมครั้งที่สามสิบแปด มันชัดเจนเลยถกเถียงกันอยู่สามสี่หน้า
อืม อืม
มันถูกบันทึกโดยรายงานการประชุมของสภาแล้วชวเลขใครพูดอะไรไว้มันมีระบุหมดเลยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ